เรื่องเล่าจากริมคลอง กรรมของนายมิ่งผู้ทรมานปลา สวัสดีครับญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้กระผมจะขอนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง และเป็นอุทาหรณ์ที่น่าสะพรึงกลัว มาเล่าให้ทุกท่านได้พิจารณากันครับ มันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ให้เห็นว่า บาปกรรมนั้นมีจริง และมันจะตามสนองเราได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าเราจะทำอะไรไว้ กรรมมันจะจดจำและคืนสนองเราอย่างสาสม เรื่องนี้เกิดขึ้นนานมาแล้วครับท่านผู้ฟัง ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมคลอง คลองสายนี้ไม่ได้เป็นแค่ทางน้ำไหลผ่านนะครับ มันเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของหมู่บ้าน ชาวบ้านพึ่งพาน้ำในคลองสำหรับปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ และที่สำคัญคือเป็นแหล่งหาปลา คลองแห่งนี้เต็มไปด้วยชีวิตน้อยใหญ่ ปลาเล็กปลาน้อยว่ายเวียนกันเต็มไปหมด ใครๆเขาก็หาปลากินกันตามประสา แต่ที่นั่นกลับมีชายคนหนึ่งชื่อว่านายมิ่ง นายมิ่งผู้นี้ไม่ได้มีจิตใจเมตตาเหมือนชาวบ้านคนอื่นๆ ตรงกันข้ามครับท่านผู้ฟัง แกมีนิสัยที่เรียกว่า โหดเหี้ยมผิดมนุษย์ แกไม่ได้จับปลาแค่พอหากินหรอกนะครับ แกชอบที่จะทรมานปลาอย่างมีอารมณ์ แกจะตกปลาขึ้นมาด้วยเบ็ดตัวเล็กๆ เกี่ยวเข้าไปที่ปากของมันอย่างจังๆ แล้วแกก็ไม่รีบปลดออกหรอกครับ แกจะยืนดูมันดิ้นทุรนทุรายอยู่อย่างนั้น ดิ้นจนน้ำลายฟูมปาก ดิ้นจนตาเหลือก เหงือกปลาบานแดงฉาน แกจะเอาเท้าเขี่ยๆมันไปมาบนพื้นหญ้าเปียกๆริมตลิ่ง ดูมันกระเสือกกระสนหายใจ บางทีก็เอาเบ็ดเกี่ยวปากปลาไว้ แล้วเอาเชือกไปผูกกับกิ่งไม้ที่ยื่นลงน้ำ ปล่อยให้มันลอยอยู่แบบนั้นทั้งวันทั้งคืน ให้มันทรมานจนกว่าจะสิ้นใจไปเอง บางครั้งก็จับปลาตัวเล็กๆ มาโยนลงบนพื้นดินแห้งๆ ให้มันกระเสือกกระสนดิ้นไปดิ้นมา ปากอ้าพะงาบงาบ หายใจรวยริน แล้วนายมิ่งแกก็จะยืนหัวเราะ หัวเราะเสียงดังลั่นคลอง สะใจที่ได้เห็นมันทุรนทุราย พอมีใครเดินผ่านมาเห็น แล้วอดไม่ได้ที่จะเตือน พ่อมิ่งเอ๋ย สงสารมันเถอะ ปลาอะไรมันจะไปรู้อะไร นายมิ่งแกก็จะหัวเราะเยาะแล้วพูดว่า ปลาจะไปรู้อะไร มันก็แค่ปลา แกทำแบบนี้มาตั้งแต่จำความได้ ตั้งแต่ยังเป็นเด็กหนุ่มที่คะนอง จนกระทั่งก้าวเข้าสู่วัยชราที่สังขารเริ่มโรยราลงไปทุกวัน จุดเปลี่ยน กรรมเริ่มตามทัน พออายุแกย่างเข้าห้าสิบปลายๆ จู่ๆ ร่างกายของนายมิ่งก็เริ่มทรุดโทรมลงอย่างน่าใจหายครับท่านผู้ฟัง แกเริ่มมีอาการปวดข้อ ปวดกระดูกไปทั่วทั้งสรรพางกาย มันไม่ใช่แค่ปวดธรรมดานะครับ มันปวดร้าว ปวดบิด เหมือนมีอะไรมาบิดขยี้อยู่ข้างในกระดูก บางวันข้อศอกของแกบวมเป่งจนเหมือนลูกมะนาว แดงก่ำไปหมด บางวันข้อเท้าบวมตุ่ยจนรองเท้าก็ใส่ไม่ได้ เดินเหินแทบไม่ไหว แต่ละก้าวที่ย่างออกไป เหมือนมีใครเอาเข็มมาทิ่มแทง ทรมานจนแทบจะร้องไห้ออกมาเป็นเลือด ไปหาหมอ หมอก็บอกเป็นโรคเกาต์บ้าง รูมาตอยด์บ้าง กินยาเท่าไหร่ก็แค่บรรเทาความเจ็บปวด อาการทรมานไม่ได้หายไปไหนเลย มันอยู่กับแกตลอดเวลา เป็นเพื่อนที่ติดตามไปทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าจะหลับหรือตื่น แต่ที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นคือ ทุกคืนพอตะวันลับขอบฟ้าไปแล้ว ความทุกข์ทรมานที่แท้จริงของนายมิ่งก็เริ่มต้นขึ้น แกจะรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่ากำลังดึงถึงแขนขาของแก กระตุกอย่างรุนแรง ดึงแล้วกระชาก เหมือนมีคมเบ็ดขนาดใหญ่เกี่ยวเข้าไปที่เนื้อของแก มันเจ็บปวดเสียดแทง จนแกต้องดิ้นพล่านไปบนที่นอน ดิ้นไปดิ้นมา ดิ้นทุรนทุราย เหมือนปลาที่โดนเบ็ดเกี่ยวปาก มันอยากจะหลุดพ้นจากพันธนาการ แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บปวดรวดร้าว แกถึงขนาดต้องลงไปนอนดิ้นกับพื้น ร้องโอดโอยด้วยความทรมาน บางคืนแกก็หายใจไม่ออก เหมือนมีอะไรมาอุดอยู่ที่ลำคอ อกแอ่นหอบ ปากอ้าพงาบงาบ ราวกับปลาที่ถูกจับขึ้นมาจากน้ำ ดิ้นรนจะหายใจเฮือกสุดท้าย เสียงหอบหายใจของแกในยามค่ำคืน ดังไปทั่วบ้าน เป็นเสียงที่น่าเวทนาเหลือเกิน เพื่อนบ้านที่ได้ยินก็พากันสงสัย แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าแกเป็นอะไรกันแน่ เสียงกระซิบจากความมืดและการสำนึกบาป จนกระทั่งคืนหนึ่ง ในคืนที่ท้องฟ้ามืดมิด เงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมพัดใบไม้ แกปวดแสบปวดร้อนไปทั้งตัว เหมือนมีมีดคมกริบ กรีดลงไปบนเนื้อหนังของแกทีละน้อยๆ มันไม่ใช่
แค่เจ็บปวดทางกาย แต่เป็นความเจ็บปวดที่แทรกซึมไปถึงจิตใจ พร้อมกับมีเสียงกระซิบแผ่วเบา ที่เย็นยะเยือกเสียจนจับขั้วหัวใจ มันดังวนเวียนอยู่ในโสตประสาทของแก นายมิ่งจำได้ไหม ความทรมานที่แกมอบให้พวกเรา มันเป็นยังไง มันเจ็บปวดแค่ไหน วันนี้แกได้ลิ้มรสแล้วใช่ไหมเล่า นายมิ่งสะดุ้งสุดตัว ลืมตาโพลง เหงื่อการไหลท่วมกาย แกนึกถึงภาพตัวเองในวัยหนุ่ม ที่เคยยืนหัวเราะเยาะปลาที่กำลังดิ้นตาย ภาพปลาที่ดิ้นรนในมือที่เปื้อนเลือดของแก ปลาที่ถูกเบ็ดเกี่ยวปากแล้วดิ้นรนแทบขาดใจ ภาพเหล่านั้นมันชัดเจนยิ่งกว่าสิ่งใด มันกลับมาหลอกหลอนแก ไม่ว่าจะหลับหรือตื่น มันก็อยู่กับแกเสมอ ไม่เคยจางหายไปไหนเลยแม้แต่วินาทีเดียว แกได้แต่ร่ำไห้ร้องขอชีวิตด้วยเสียงที่แหบแห้ง ตั้งแต่นั้นมา นายมิ่งก็เริ่มสำนึกในบาปกรรมที่ตนได้ก่อไว้ แกเลิกเบียดเบียนสัตว์ทุกชนิดอย่างเด็ดขาด หันมาทำบุญทำทาน ทำสังฆทาน อุทิศส่วนกุศลให้แก่ปลาทุกตัวที่แกเคยเบียดเบียน ไปวัดฟังธรรม พยายามที่จะชดเชยสิ่งที่เคยทำผิดไป แต่ถึงอย่างนั้น อาการปวดเมื่อยทรมาน และอาการดิ้นทุรนทุรายในยามค่ำคืน ก็ยังไม่หายไปไหน มันยังคงอยู่กับแก เพียงแต่เบาบางลงไปบ้างเท่านั้น มันยังคงเป็นตราบาปที่ตามหลอกหลอนนายมิ่งไป จนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต นี่แหละครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวของกฎแห่งกรรมที่ไม่มีวันตาย มันติดตามตัวเราไปทุกที่ ไม่ว่าจะทำอะไรไว้ มันจะบันทึกไว้หมด ทุกการกระทำที่เราทำลงไป ไม่ว่าจะดีจะชั่ว มันย่อมส่งผลสะท้อนกลับมาสู่ตัวเราเสมอ ไม่วันนี้ก็วันหน้า หนีไม่พ้นหรอกครับท่านผู้ฟัง ขอให้ทุกท่านจงตระหนักไว้เสมอว่า การไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ นั่นแหละคือการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นหนทางที่จะนำพาท่านไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง ทั้งในภพนี้และภพหน้า สวัสดีครับ โปรดติดตาม ช่อง คนคีรี เพื่อฟังเรื่องเล่าสนุกๆในตอนต่อไป